กลับมาติดตามข่าวกันต่อค่ะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมค่ะไปติดตามท่านแม่ทัพภาคที่สองนะคะ ให้การบรรยายสร้างความรักชาติกันค่ะ ที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ บิ๊กกุ้งแม่ทัพภาคที่สองค่ะ สุดฟีเวอร์ นักเรียนแห่กรี๊ดสนั่นค่ะ ฟังบรรยายพิเศษค่ะ ปลุกจิตสำนึกรักความเป็นไทยค่ะ บรรยากาศที่โรงเรียนสูงเนิน อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา พลโทบุญศิลป์พาดกลางค่ะ แม่ทัพภาคที่สอง เดินทางไปบรรยายพิเศษในโครงการปลูกจิตสำนึกรักความเป็นไทย ให้กับคณะครูและนักเรียนโรงเรียนสูงเนินค่ะ จำนวนกว่า หนึ่งพันแปดร้อย คนค่ะ โดยมีดรยลดา หวังสุภกิจโกศลค่ะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น พร้อมบรรดานักเรียนที่มาร่วมเป็นแฟนคลับท่านแม่ทัพภาคที่สองค่ะ ต่างพากันกรูเข้าสวมกอดท่านแม่ทัพพร้อมขอเซลฟี่และขอลายเซ็นค่ะ
อืม ค่ะ
อย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะคะ
อืม
ซึ่งพลโทบุญศิลป์ค่ะ ก็ยิ้มแย้มดีใจนะคะ ที่พี่น้องประชาชนเนี่ยมาให้การต้อนรับท่าน
ค่ะ ค่ะ
หนาแน่นขนาดนี้นะคะ แล้วก็โอกาสนี้ท่านแม่ทัพภาคที่สองค่ะ ก็ได้กล่าวกับเด็กนักเรียนค่ะว่าลุงแม่ทัพภูมิใจที่มีธงชาติไทยติดแขนเสื้อด้านซ้าย ไม่เคยอายเลยค่ะที่ติดธงชาติไทย และไม่เคยอายที่จะร้องเพลงชาติดังๆค่ะ พวกเราต้องภาคภูมิใจนะคะที่เรามีแผ่นดินอยู่ และได้ร้องเพลงชาติด้วยความภาคภูมิใจ ซึ่งในซึ่งในอนาคตเนี่ยมีน้องๆที่จะเป็นกำลังหลักสำคัญในการดูแลรักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ต่อไปค่ะ
ด้านดรโยลดาหวังสุภกิจโกศลค่ะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมานะคะท่านก็บอกว่าโรงเรียนสังกัดอบจนครราชสีมานะคะมีจำนวน ห้าสิบแปด แห่งค่ะ
ค่ะ
มีเด็กนักเรียนในสังกัดกว่า สามหมื่น คน ซึ่งโรงเรียนสูงเนินนะคะเป็นหนึ่งในโรงเรียนที่พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองได้เดินทางมาบรรยายและเล่าเรื่องภารกิจให้เด็กนักเรียนฟังนะคะ
ค่ะ
โดยหัวข้อที่ท่านบรรยายก็คือให้พวกเรารักประเทศชาติซึ่งนับว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะเพราะว่าเด็กนักเรียนทุกคนต้องได้รับการปลูกฝังให้รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ซึ่งอบจนครราชสีมาจะนำกิจกรรมนี้ไปต่อยอดให้ทุกโรงเรียนทั้ง ห้าสิบแปด แห่งได้ปลูกฝังเรื่องการรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และความมั่นคงของประเทศชาติต่อไปค่ะอืม
ค่ะ
โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นขวัญใจทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ
เป็นไอดอลของน้องๆนักเรียนทุกคนเลยนะคะ
ใช่ เรียกได้ว่าพอมีข่าวประชาสัมพันธ์ว่าท่านจะได้ไปลงพื้นที่ที่ไหนเพื่อไปบรรยายนะคะ
อืม
ก็จะมี เอฟ ซี แล้วนะเดี๋ยวนี้มีเอฟ
ค่ะ
ซี ติดตามนะคะ
มีตั้งแต่รุ่นจิ๋วไปจนถึงแบบผู้สูงอายุเลย
อืม ผู้สูงวัยใช่นี่แหละค่ะก็ถือว่า ท่านไม่ใช่แค่เป็น ขวัญกำลังใจให้กับพี่น้องทหารเท่านั้นนะคะแต่เนี่ยแหละค่ะท่านก็ยังคงเป็นเหมือนขวัญกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็เป็นการสร้างกระแสการรักชาติและก็รักษาอธิปไตยของชาติด้วยนะคะนี่ก็ถือว่าเป็นกระแสที่ดี
อืม ค่ะ
นะคะที่สำคัญเราได้เห็นน้องๆเยาวชนนี่แหละเพราะเนี่ยแหละน้องๆก็จะต้องเติบโตนะคะ
อืม
ไปเป็นกำลังหลักในการที่จะพัฒนาประเทศชาติต่อไปเดี๋ยวนี้แต่ก่อนน่ะถ้าถามเด็กๆนะเด็กๆเลยนะบอกโตขึ้นจะเป็นอะไรก็จะมีแต่หมอวิศวกร
กำลังหลัก อา อืม ค่ะ
ล่าสุดไปถามเด็กๆมาโตขึ้นอยากเป็นอะไรทหาร
เออ เนี่ย
นี่
นี่คือเป็นสร้างความฝันให้กับเด็กๆและเยาวชนนะคะ
ค่ะ
ที่จะต้องเติบโตมาแล้วก็เป็นอย่างท่านแม่ทัพ
ใช่แล้วค่ะ
อา